มาแล้วโอ้มันทุกข์สุดๆเลยหลวงพ่อนั่นแสดงว่ามันใกล้แล้ว เออนั่นเอาให้มาทุกข์เพราะนั้นถ้าคนไหนมาสุขนี่ โอ้ไม่ไม่ถูกทางแล้วมันสุข นะแต่มาทุกข์จะถูกทาง ทุกข์มันเกิดจากอะไร หนึ่งเกิดจากขี้เกียจ ทุกข์สองเกิดจากไงหงุดหงิดไม่สนุก ไม่น่าพอใจ สามทุกข์เกิดจากความง่วงเหงาหานอนสี่ ทุกข์เกิดจากการฟุ้งซ่านวุ่นวาย สับสนห้าทุกข์เกิดจากการลังเลสงสัย เพราะฉะนั้นในสามวันแรกนั้นต้องเจอทุกห้าตัวนี้ก่อน นะต้องเจอแน่นอนเลยห้าตัวนะตัวไหนจะหนักจะเบาแค่นั้นแหละ อันนี้ต้องศึกษาทุกห้าตัวนี้สามวันแรกนะถ้าคนไหนศึกษาทุกห้าตัวนี้จบภายใน สามวันนี่เออหมายความว่า มันจะทุกขั้นมาดูทุก ขั้นต่อไปนะทุกมันเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะ ถ้า เป็นขุดบ่อน้ำก็คือชั้นดินนะทุกนะพ้นชั้นดินแล้วก็ ต่อไปก็เป็นชั้นหินแล้วทีนี้ ถัด พอไปถึงขุดไปถึงชั้นหินผ่านอีกต่อไปก็เป็นชั้นน้ำแล้วทีนี้เจอน้ำ อย่างนั้นก็เหมือนกัน เราก็จะทุกชั้น ดินนี่คือทุกทางกายทุกชั้นหินนี่ทุกทางจิต พ้นจากทุกทางจิตไปไปเจอน้ำแล้วทีนี้เจอน้ำอมฤตน้ำพระนิพพาน น้ำที่กินดื่มแล้วไม่ตาย ทุกมีสามขั้นใหญ่ๆพอไปเจอพ้นจากชั้นหินแล้วเนี่ยนะไปเจอน้ำน่ะดื่มได้ยัง ไม่ได้อะไรน้ำยังขุ่นคลักอยู่เลยอ่ะ <laughs> มันต้องได้ทุกข์เพราะตักน้ำออกจากบ่ออีกนะนั่นแหละทุกชั้นละเอียด ทุกข์ว่าขุดชั้นดินแล้วก็ยังว่าหนักแล้วใช่ไหมเออยังว่าเอาไปเจอชั้นหินขุด ขุดหินแล้วว่าหนักกว่าชั้นดินอีกอ้าวพอไปเจอน้ำแล้ว ก็จะตักน้ำออกจากบ่ออีกหนักกว่าเก่าอีกนะ ทุกกิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างละเอียดสามอย่างนี่กิเลสอย่างละเอียดก็เหมือนน้ำขุ่นๆนั่นแหละ ตักออกเรื่อยๆนั่นแหละเราจะไปถึงชั้นนั้นแหละ แต่ภายในเจ็ดวันถ้าขุดไม่เล่นก็ขุดไม่จริงไม่จังแค่ชั้นดินก็ไม่พ้นแล้วนะยังไม่ถึงชั้นหินแล้วกลับบ้านแล้วนะบางทีคน คนได้ไปแค่ไปถึงพ้นชั้นดินแต่พกหอบครัวกลับบ้านนะ ก็เที่ยวใหม่มาขุดมาอีก พอเปิดอบรมมาขุดมาอีกขุดอย่างนั้นนะ ขุดไม่จริงไม่จาก <laughs> ยังไม่พ้นชั้นขุดกี่คราวกี่คราวก็ยังไม่พ้นชั้นดินเลยนะบางคนก็หนาเกินไปนะ บางคนขุดสามวันทะลุชั้นดินนะบางคนขุดเจ็ดวันยังไม่ทะลุชั้นดินเลยก็ว่าโอ้คนนี้คนหนาเนาะ คนหนาคนบางอยู่ตรงนี้เองนะ หนามากก็ขุดลึกหน่อย ฮะ บางคนขุดสามวาเจอน้ำบางคนขุดสิบวายังไม่เจอน้ำเลยนะหนา บางต่างกันคน คนหนาหมายความคนคิดมากนะ คนบางคือคนคิดน้อยแต่รู้มาก แต่คนหนาคือคนคิดมากแต่รู้น้อย นะนี่คือมันต่างกันตรงนั้น รู้ในที่นี้หมายถึงรู้ตัวเองนะไม่ใช่รู้นอกถ้าคนไหนรู้นอกตัวเองก็รู้มากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นประโยชน์ถ้ารู้ตัวเองมากดี ดังนั้นก็ ในช่วงหกวัน เจ็ดวันความจริงแล้วจะจัดสักแปดวันนั่นแหละไปถึงวันที่สิบแปดเพราะคนที่มาเข้าตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดถึงจะได้ครบ ถ้าคนเข้าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นวันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็ได้กำไรวัน วันที่สิบแปด อาจจะเผื่อไว้พ่อหลวงพ่อ เดินทางวันที่สิบเก้าก็ตอนเย็นนั่นแหละเพราะนั้นวันสิบแปดนี่ถ้าหากใครอยู่ก็พาปฏิบัติได้อีกทั้งวันเลย เพราะนั้นเองก็เลย มาเตรียมสถานที่ตรงนี้ก็เออดีทางเจ้าของสถานที่เขาบอกเจ็ดวันนี้มอบวัดถวายหลวงพ่อเลยว่างั้นนะ ได้แม่ครัวมาพร้อมเลยแม่ครัวนี่ได้มา เป็นแม่ครัวให้
คนจีนนี่ช่วยเยอะ
ก็โยมอยู่ที่นี่นานแล้วเนาะ
สองปีเก้าเดือนค่ะ
สองปีแล้วนะโอ้สองปีก็เดี๋ยวจะอยู่ไปอีกนานไหม
ก็รอใบเขียวค่ะ
เอาเลยเขียว
เพราะว่าแม่ตายก็ไม่ได้กลับพ่อผ่าตัดโรคหัวใจก็ไม่ได้กลับ
โอ้ได้กลับเลย
เราอยู่ช่วยพระอาจารย์
อ๋อ
แม่ครัวมีแต่คนแก่
อ๋อเดี๋ยวดีนะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าหลวงพ่อมีแม่ครัวอยู่แล้วจะให้โยมปฏิบัติสักเจ็ดวันนี่สู้ไหวไหม พ่อจะได้เอาบุญให้แม่เนื้อๆเลยในเจ็ดวันนี้นะแล้วก็พ่อก็จะ รับรองเจ็ดวันนี้ พอปฏิบัติเสร็จโยมโทรไปถามพ่อได้เลยพ่อต้องดีขึ้นเลยยังอยู่ใช่ไหมพ่อยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ค่ะ
อ่านั่นแหละ เพราะว่าบุญนี้บุญวิปัสสนาเป็นบุญใหญ่หลวงมาก นะ ถ้าหากว่าใคร มาทำอย่างจริงจังถูกต้องแล้วก็ความจริงมาใหญ่ให้โยมนั่นแหละปฏิบัติ ไม่ต้องเข้าครัวก็ได้เพราะเรามีแม่ครัวจากเซนดิโกมาหลายคน แล้วก็โยมก็จะเป็นแบบเป็นอย่างให้ฮะ
เป็น นั่ง ข้าง
ก็พรุ่งนี้แนะนำสักวันหนึ่งก็ได้เนาะวันต่อไปก็เข้านางเบเนี่ยเตรียมมาตัวมาเป็นแม่ครัวเลยนะ วันต่อไปก็โยมสมพรโยม พิมพาก็เป็นแม่ครัวให้เพราะนั้นโยม อยู่ที่นี่อยากให้โยมได้ประโยชน์มากที่สุดเพราะว่าดูแลพระมานานแล้วควรจะได้อานิสงส์ อานิสงส์ที่หลวงพ่อให้คือ
เข้าคอร์สบ่อยค่ะ
ใช่แต่ไม่ใช่ข้อนี้
ใช่ไหมคะ
แต่ข้อนี้ถึงจะรู้ว่าโยมเข้าจริงไม่จริงนี่แหละ พิสูจน์ดู
ก็ไม่ทราบแล้วแต่
นะ
ว่าตอนเช้าต้องทำข้าวให้ท่านเก่งนะคะ
เอาเลยเอาดูแลท่านเก่งด้วยนะ อ๋อแล้วเอางั้นก็ช่วงเช้าก็ได้ทำให้ท่านเก่งซะจำเป็นแต่ช่วงเพลนึงเรามีแม่ครัวหรือหลายคน ก็เอามาไปถึงวันที่สิบสามแล้วมาก็จะให้เหลือแม่ครัวแค่สองคนจากวันที่สิบสามไปนี้ให้กินน้อยแล้วมาให้กินเยอะนะกินเจด้วยนะอ่านี่ ก็ เรากินกันมาเยอะแล้วน่าจะเบื่อแล้วเนาะ กินมาทุกวันวัน วันละสามสองวันวันละสองมื้อสามมื้อสี่มื้อห้ามื้อก็มีคน กินไปนานๆก็เบื่อนะเบื่อแม้แต่จะอาบน้ำมาก็ยังเบื่อที่จะอาบนะ เพราะฉะนั้นชีวิตนี้ถ้าดูดีๆแล้วคือกองทุกข์ดีๆแล้ว แต่เราจะทำไงให้ กองทุกข์อันนี้ให้มันเป็น เหมือนขี้ผึ้งหรือเทียนไข ที่ถูกไฟเผาแล้วก็ให้แสงสว่าง เมื่อไหร่ถ้ามันหมด เทียนก็แสงสว่างช่วงที่มันมีแสงสว่างโยมก็ทำประโยชน์ได้มากมายนะ อันนั้นก็ในช่วง เจ็ดวันเนี่ย ไอ้ช่วงแรกสองสามวันเนี่ยโยมอาจจะดูแลนะถ้าวันที่สิบสามไปแล้วก็โยมก็ไม่ต้องละ ก็ปฏิบัติอย่างเดียวนะก็คนไหนไม่มีเต็นท์ ก็อันนี้เต็นท์กลางไว้ตรงนี้สำหรับผู้ชายมาแล้วจะให้ไปทางนู้นถ้ากลางให้ผู้ชายนั้นสี่ห้าหลังอยู่ทางนู้นอยู่ทางแม่กวนอิมนู้นนี่เฉพาะสำหรับผู้หญิงทั้งหมด หมอ เปรมกับหมอจำนงว่าไงให้มาได้ไหม
หมอเปรมกับหมอจำนงจะมาวันอาทิตย์หลังจากเพล แล้วคุณหมอบอกว่าให้เอาเต็นท์ไว้ให้เขาเขามีกันสี่คน
อ๋อเหรอเขามาสี่คนนะ
โยมก็บอกว่าตรงนั้นน่ะพอดีเหมาะเลยตรงที่หลวงพ่อ
เออนั่นน่ะให้แต่หมอหมอหมอจำนงไปทางนู้นไปทางคนอิมนะผู้ชายนะหมอเปรมอยู่นี่ก็ได้
ให้ สี่คน
หมอเจิดหมอมุนดา หมอนั้นยังไม่ คุณแมวคุณน้ำพรพวกนี้ไม่ได้ติดต่อติดต่อไปไหม กลุ่ม แอล เอ อะ แต่วันที่สิบสามในกลุ่ม แอล เอ มีห้าคนนะกลุ่มของโยมปณีห้าห้าคนใช่ไหม ห้าคนเขาอาจจะเอาเต็นท์มาเองเนี่ย ห้าคนก็มาที่เวกัสอีกสองคนก็ไปเจ็ดเนี่ย เสียดายคุณ อาจีฟองกับคุณ อะไรจากฟลอริดา ย้ายเลยนะจากฟลอริดา จากธันวา ธันวาเพิ่งกลับมาจากกลุ่มหนึ่งโยมสมพรพาไปเปิดอยู่ฮาวายเพิ่งกลับมาเมื่อวานก่อนโอ้ฮาวายก็ยี่สิบกว่าคนก็เต็มที่เหมือนกันนะคนลาวทั้งนั้นเลย
แม่ไข่สี
ให้ใครสีโยมพิสมัยไปช่วยกัน
สมัย
โยมสมพรเป็นหัวหน้าทีมเองเลยนะ ต่อไปเนี่ยอยากให้ญาติโยมเนี่ยเป็นผู้พากันจัดกันเปิดผ้าของเราลอยล้อ
เราใช้เต็นท์เหมือนกันเจ้า
ใช้เต็นท์เหมือนกันเต็นท์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในวิธีการของเราหลังจากใครปฏิบัติเข้าถึงแล้วก็ทำงานช่วยพระพุทธเจ้าได้สนุก เปิดคอร์สจัดอบรมอย่างนี้ก็อยากให้โยมนั่นแหละเป็นคนเสียสละเพื่อวัดเพื่อวามาก็อยากจะให้ศึกษาตรงนี้ให้จริงจังนะ สำหรับคนรุ่นใหม่ของเราก็นางอ้อยก็ต้องหาเพื่อนมาปฏิบัติเยอะๆเพื่อจะได้สืบทอดคนรุ่นนี้ตายไปก็เหลือพวกเธอนั่นแหละจะทำต่อ เจเนเรชัน แล้วก็ ใน ของ ไอ้สเนโก้นี่เราประมาณสักสิบคนสิบห้าคนได้ไหม
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นนะ
พรุ่งนี้
ได้เติบไป
เออพรุ่ง
น้อยก็จะมาพรุ่งนี้
เอา
มา
เอาพรุ่งนี้นะพ่อใหญ่บุญมีเป็นไงพ่อใหญ่บุญมีพ่อใหญ่
ใหญ่บุญมีไปเมืองลาว
อ๋อเหรอไปเมืองลาว ก็ได้ผู้ชาย คนสองคนสามคนแต่เขากางเต็นท์ให้สี่สี่หลังผู้ชายนะ ที่มาแล้วมีไหมผู้ชาย
พ่อใหญ่ทองสา
พ่อใหญ่ทองสาดิ
สามาไม่รู้แกไปอยู่ที่
อ๋อพ่อใหญ่ทองสาก็นั่นแหละ ถ้ามาก่อนแน่ไปที่นู่น
ไปนางมากกับนางเก
สงสัยไม่พอ
ผู้ชายสี่ใช่ไหม พ่อใหญ่ทองสาหมอจำนง
อีกสามคนก็ไปเอาสามเต็นท์นั่นแหละแม่
อ๋อเหรอไปเอาทางไหนทางนู้นเหรอ
สี่เต็นท์แล้ว
ทางนี้เต็มยังไม่เต็มมั้ง
เย็นมาแล้ว
ทางนี้ไม่ได้เต็มไม่ได้
ยัง ยังไม่เต็มถ้าเต็มแล้วหลวงพ่อก็จะให้ซื้อเต็นท์มาเผื่อแล้ววันออก วันออกค่าย วันออกค่ายก็จะถวายวัดป่าหรือจะเอาเป็นเจ้าของเจ้าของก็แล้วแต่ แต่ว่า หมายถึงว่าเรา สมมุติว่าเต็นท์หลังเท่าไหร่นะ ก็จ่ายไปเท่านั้น
สหา
สามสิบห้าก็จ่ายไปเต็นท์หนึ่ง สามสิบห้านี่เราพอหลังจากเสร็จงานแล้วเราจะ ถือเป็นเจ้าของของเราก็ได้เราจะถวายวัดก็ได้อันนี้แล้วแต่ศรัทธานะ เพราะนั้นในช่วงเย็นวันนี้ก็เรียกว่าแนะนำโดยทั่วไปก็ก่อนพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ค่อยปฐมนิเทศกันนะฮะ นะในช่วงเย็นก็คุยแค่นี้พอเนาะ พ่อเตรียมงานมาให้วันนี้เต็มที่แล้วนี่ ขออนุโมทนาสาธุในความตั้ง